พี่จังขอดูเฟรมนิดนึงได้ไหมพี่ติดใจ ขอโทษนะคะ กว้างหรือแคบ
ตามคน
สัญญาสาบาน
พูดอยู่สองคนค่ะ
ลูกเพจมายัง
กำลังมาค่ะสองคนค่ะ
สวัสดีค่ะลูกเพจ ตอนนี้อยู่ที่
ซอยแสนสบายค่ะ
ซอยอ๋อเขาเรียกซอยแสนสบาย ตอนนี้เราอยู่กับผู้ประกอบการที่ที่ป่าตองอะนะคะ ป่าทองป่าตอง ในวันนี้เปลี่ยนไปอย่างไม่น่าเชื่อ ได้รับเรื่องร้องเรียนจากลูกเพจนี่แหละ แล้วก็เลยบินมามาให้เห็นกับตาว่าปัญหาที่ป่าตองเป็นยังไง ก็พบว่ามันเงียบ มันมืด มัน
วังเวง
<laughs> มันเริ่ม
เวงและรันทดนะฮะอย่าลืม
มัน
ได้ยินเสียงคลื่น
มันเริ่มไร้ชีวิตเหลือเกิน นักท่องเที่ยวหายไป เท่าที่พี่ๆเล่าให้ฟังตอนนี้ก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตอนนี้โรงแรมก็ยังคงอยู่สักประมาณร้อยจากจากสี่ร้อย
อ่า จาก สี่ร้อยเหลือประมาณยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
จากสี่ร้อย อือหือที่ที่ยังเปิดได้
จากปีที่แล้ว ที่ยังที่ยังมี
ที่ยังมีชีวิตอยู่
ที่ยังรู้ตัวที่ยัง
ตัวตนอยู่
ที่
รู้ตัว
แต่ที่เปิดอาจจะเหลือ
ยังเห็นว่าเจ้าของยังอยู่
ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
ที่ยังส่งเสียงอยู่อะนะฮะ
เอ่อที่ที่ยังเห็นเจ้าของอยู่ ส่วนที่เปิดกิจการและเห็นว่ามีลูกค้าหนึ่งห้องสองห้องสามห้องห้าเปอร์เซ็นต์
ห้าเปอร์เซ็นต์ และที่ไปแล้ว
ที่ไปแล้วเนี่ยนับ
รีบกรุ๊ปไปแล้วก็เยอะเยอะครับ
นับคนไม่ถ้วน
เยอะ
อันนี้คือคือสถานะของป่าตองในตอนนี้นะคะ แล้วเราก็คุยกันไปสักพักหนึ่งแล้วล่ะ ตอนนี้อยู่ที่ที่ปัญหาคุยกันมาถึงขั้นว่า แล้วอยากให้รัฐช่วยอะไร ทำยังไงเราถึงจะมีวิธีที่จะฝ่าปัญหาที่เกิดขึ้นเหล่านี้ไปได้ใน เพราะว่าปัญหาของโควิดไม่ง่าย อาจจะไม่จบภายในปีนี้ด้วยซ้ำ
ครับ
นะคะ เพราะว่าสถานการณ์ของต่างประเทศยังค่อนข้างรุนแรง อย่างนี้นักท่องเที่ยวที่เคยมาจากที่จากต่างประเทศ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คงยังไงก็คงไม่กลับ
ใช่
อย่างนี้พอไม่กลับในฐานะผู้ประกอบการที่ทำท่องเที่ยว ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย ซึ่งไม่ได้มีอะไรอะไรอื่นก็ก็จะปรับตัวยังไง
ใช่
จะต้องการความช่วยเหลือแบบไหน อันนี้คือที่เราคุยกันมาถึงตรงนี้เนาะ
ค่ะ
อ่ะ
จริงๆเงินทุนนะฮะเงินทุนในการดูแล ดูแลเรื่องอ่าโรงแรมดูแลเรื่องกิจการต่างๆเพื่อพยุงเพื่อไม่ให้มันคือคือเราต้องเตรียมความพร้อมมาถ้าเกิดการกลับมาการที่เราปล่อยให้มันโทรมแล้วเรากลับมาอาจจะต้องใช้ทุนทุน
ปิดไปเลยเฉยๆก็ไม่ดี
ใช่ไม่ดีตอนปัจจุบันก็ยังใช้เงินทุนอยู่นะฮะ
ไม่ได้ค่ะต้องเลี้ยงระบบ อืม
เราใช้ที่นี่ก็จะมีพนักงานอยู่ประมาณสองสามคนที่มาช่วยดูแลปัดกวาดอะไรทุกอย่างก็คือต้องต้องดูแลอยู่เพื่อเพื่อเตรียมความพร้อมอะฮะคือเงินพวกนี้มันต้องมันต้องม
เลี้ยงลิฟต์ ค่าบำรุงรักษา
มันต้องมี
ี มันต้องมี support ตัวนี้ ถามว่าภาครัฐจะมี support ลักษณะแบบไหนอันนั้นก็เป็นขั้นตอนเขานะจริงๆเราอยากเห็นว่าในภูเก็ตทั้งหมดอ่ะ อยากจะให้ เอส เอ็ม อี พวกนี้ยังอยู่รอดอยู่เพื่อที่อย่างน้อยก็ปัจจุบันคือ เราไม่สามารถปรับไปเป็นอย่างอื่นอาชีพอื่นยากที่สุดแล้วฮะ ภูเก็ตมันไม่เหมือนจังหวัดอื่น
นั่นแหละครับก็ฝาก
ต้อง
โจทย์โจทย์เหมือนกันไหมคะ
ภาครัฐ ฝากภาครัฐในส่วน soft loan ตามที่คุณชินว่า
คือโจทย์โจทย์เดียวกัน
โจทย์เดียวกันแต่ว่าผมชี้นำให้เห็นอีกว่าเนื่องจากเราเป็นที่พักขนาดเล็ก ตอนเนี้ยสี่ร้อยกว่าโรงเดิมเนี่ย มันไม่ใช่แค่ที่พัก มันเป็น supply chain ที่จะหายไปด้วย ถ้ารัฐปล่อยให้หายไป
อืม
supply chain ในที่นี้เนื่องจากเราเป็นที่พักขนาดเล็ก
ค่ะ
เรามีแค่ bed ด้วยซ้ำในหลาย ๆ โรง เราไม่มี breakfast เพราะฉะนั้นร้านที่ขาย breakfast ก็ต้องปิดตามเราไป เราไม่มีlaundry เราไม่ได้มีทางที่ล้างจาซักอบรีดอะไรของเราเอง
ซักอบรีด
ก็ต้องหายตามเราไป คุณป้าร้านโชห่วย นะครับ ถูกไหมครับ เพราะเราร้านข้าวร้านโชห่วยร้านซื้อของอย่างที่คุณแอนบอกเซเว่นอีเลฟเว่นถอนแล้ว สิบเอ็ด สาขาในป่าตอง เนี่ยครับ มันคือ supply chain ทั้งหมดจะหายตามไปด้วย
ถอนไปแล้วหลายสาขากำลังจะถอนอีกสิบเอ็ด
เพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อเมื่อเรามี soft loan เข้าถึง soft loan ได้บ้าง ก็อาจจะทำให้เราเนี่ยกลับมาในในการท่องเที่ยวอินเตอร์กลับมา
อีกมุมหนึ่งค่ะ อีกมุม
หรือจะหายไปเลย ถ้าไม่ช่วยถาวร
อีกมุมที่อยากจะอยากจะบอกนะคะว่าบริบทของเราในป่าตองเนี่ย ป่าตองกะตะกะรนจุดที่เป็นจุดท่องเที่ยวนะคะเราไม่เหมือนที่อื่น
อืม
อันดับแรกคือเราไม่เราไม่มี นักท่องเที่ยวชาวไทย
อืม
เขาไม่มา
เอ่อตัวนี้สำคัญ
อันดับแรกเลยนะคะเพราะฉะนั้นมันเหมือนยังฉีดยาไม่ถูกจุดอะ สำหรับสำหรับภูเก็ตนะคะ เราเราไม่ได้มีวัดสวยมากให้ไปเที่ยว
เอางั้นป่าตองมีอะไร
เราตอบคำถามนี้มาเป็นเดือนแล้วค่ะว่า
ไม่สิป่าตองต้องมีดีไม่อย่างนั้นคนทั่วโลกไม่มาที่
นี้
เมื่อก่อนใช่นะ
นี่
คนที่มาป่าตองต้องมา Walking Street บางลา
อืม
ใช่ไหมคะ
อืม
มาทะเล
นักท่องเที่ยวต่างชาติมาหาด
ค่ะ
ค่ะ คนไทยล่ะ ตรงไหนล่ะที่ที่ดึงดูดคนไทยที่เข้ามาป่าตอง
มาหาด มาหาดไหม
มาหาดคนไทยกลัวดำเขาก็มาถ่ายรูปใช่ไหมก็ไป
ด้วย
แวบๆแต่ทีเนี้ยของเราเนี่ย ป่าตองเนี่ย ที่ที่เราอยู่ได้คือต่างชาติเขาอยู่ที่เนี่ยสองอาทิตย์
อืม
ค่าใช้กำลังจ่ายเขามีทุกวัน
ถ้าถ้าถามข้อนี้นะแอนจะตอบได้ชัดมากว่า
อ่า
ป่าตองมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีเติบโตมาอย่างน้อยสามสิบปีเรามี return guest เยอะ เพื่อนกลับมาเนี่ย เอ่อในราคาที่ไม่ได้สูงมากโดยเฉพาะกลุ่มเราเนี่ยเป็นกลุ่มที่เหมือนกับรองรับ นักท่องเที่ยวที่กลับมาหลายๆครั้งอ่ะปีหนึ่งอย่างน้อยสองครั้งหรือไม่มากันทุกปีปีหนึ่งแล้วอยู่กัน
อืม
สามสี่ เดือนเป็นเป็นแหล่งที่พวกเราเจอลูกค้าแบบนี้เยอะนะคะ
อืม
แล้วทีนี้ถามว่านักท่องเที่ยว
แต่ไม่ใช่คนไทยเลย
ไม่ไม่
เอาตีว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าเก้าสิบห้า
คนไทยมาแค่สองวัน
อืม มา
จะ
คนไทยมาแค่สองวัน
short stay อ่า วันหยุดอะไรเงี้
อย่างอย่างนี้
อ
ยแต่ว่ากืลุ่มที่มาสิบกว่าวัน
ม
ยี่สิบวันเนี่ย คือกลุ่มนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เคยมาเมื่อหลายปีที่แล้วมากลับมากลับมากลับมา
มาแล้วกลับ
แล้วก็คือเป็นจุดที่ทำไมให้พวกเราได้เกิด ก็คือกลุ่มนักท่องเที่ยวเหล่านี้จะมาพักบ้านเพื่อน มาหาเพื่อน มาอยู่กับเพื่อน
อืม
ไปกินบาร์เพื่อน ไปกินร้านอาหารเพื่อน
อืมอืม
อยู่กันอย่างเงี้ย
อืม
นี่คือเสน่ห์ของป่าตอง นี่คือจุดที่เป็นจุดขายของป่าตองมีมานานแล้วเป็นอย่างนี้ละ
อืม
คนแก่แบก เก้าอี้ไปหน้าหาด มาอยู่สามเดือน เป็นคนที่มาหนีหนาวมา มาพัก
อืม
กินอาหารร้านนี้ไปพักโรงแรมนั้น
อ่าค่าเดิมๆ
ที่เดิมนั่งโต๊ะเดิม
มาทุกปี
นี่คือเสน่ห์ของป่าตองนะ
มาทุกปี
ไม่เราเราอาจจะต้องมองมองมองแบบยอมรับความจริงอะ
คะ
ค่ะ
เนี่ยครับคือผมมองว่าคนไทยอ่ะติดภาพลักษณ์ว่าภูเก็ตแพงโดยเฉพาะยิ่งป่าตองอ่ะมันยิ่งแพง
หรอ
อันนี้ก็จริง
ใช่ครับเป็นด้วยค่าครองชีพเดิมที่เราเรียกว่าเราก็มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาเยอะนะครับแล้วก็ค่าครองชีพของผู้ประกอบการที่จะต้องเช่าสถานที่ไปอีกต่อหนึ่งอะไรเงี้ยครับมันก็มีส่วนแต่นั่นแหละครับอยากให้ทางเพจอีจันเนี่ยเป็นเป็นสื่อตัวแทน
อืม อืม
นะครับให้ลูกเพจแล้วก็คนไทยทั้งหมดเลยว่าป่าตองเวลานี้คือเหมาะที่สุดแล้วเพราะว่าผู้ประกอบผู้ประกอบการเนี่ยเอาตัวรอดเพียงแค่ขายขายก็เอาตัวเองให้รอดก็พอแล้วโดยเฉพาะลองเปลี่ยนทัศนคติว่าที่พักขนาดเล็กเนี่ยครับสี่ห้องหกห้องสิบห้องยี่สิบห้อง
อือหือ
Facility สระว่ายน้ำอาจจะไม่มีไม่ได้ยิ่งไม่ได้ใหญ่เหมือนกับทางโรงแรมขนาดใหญ่แต่ความสะอาดปลอดภัยมี
อืม อืม
นะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ย คุณสามารถเอาเงินส่วนที่เหลือเนี่ยคุณจ่ายอาจจะสามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยแล้วเอาเงินส่วนที่เหลือไปเป็น tourism experience ในตัวอื่นๆไปกินหรูอยู่สบายไปตามรอยดาราไปกินร้านแพงๆ
อืม
แต่ว่าลองลองมองกลุ่มของพวกเราคือที่พักขนาดเล็กไว้ด้วยในส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็จะรู้ว่าภูเก็ตก็คือป่าตองมันไม่ได้แพงอย่างที่คิด
ตอนนี้ใครมีโปรโมชั่นอะไรดีๆไหม
มีเยอะครับก็อย่างผม
ไหนลองโปรโมทดิคะ
อย่างผมนี่มีครบหมดเลย
บอกเลยบอกเลยบอกเลย บอกเลย
เออไม่อยากโปรโมทเพราะว่าในในนามสมาคมเนาะแต่ว่าหลายๆคนก็ทำนะครับแพ็กเกจแพ็กเกจอย่างเงี้ยสามวันสองคืนเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เท่าไหร่นะ
นะครับสาเก้าเก้าเก้า
ว้าว
อ่า ใช่ครับแต่ว่าในที่นี้คือรถรับส่งนะของผมก็คือรถรับส่งสนามบินอ่าอาหารอาจจะเป็นอาหารกล่องสองกล่อง
อืม อืม
อ่าแล้วคุณก็ไปใช้ experience ตรงอื่นในการท่องเที่ยวถูกไหมครับคุณจ่ายแค่เนี้ยพกตังมา สามสี่ พันรวมค่าเครื่องบินน่ะคุณเที่ยวได้แต่คุณบอกว่าภูเก็ตแพงเพราะว่านั่นคือสมัยที่นักท่องเที่ยวสิบสี่ล้านคนเข้ามาสิบล้านคนเข้ามาที่จังหวัดภูเก็ตนะครับและของทุกอย่างตอนนั้นผู้ประกอบการก็ต้องจ่ายให้กับเจ้าของสถานที่ไม่รู้กี่เท่ากว่าจะมาเช่ากันต่อเช่ากันต่อไปข้าวจานละหกสิบมันก็เลยขายไม่ได้เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้ครับเหมาะที่สุดของนักท่องเที่ยวที่จะมาป่าตอง
ใครอยากจะบอกโปรโมชั่นของตัวเองไหมคะ มีไหมใครมีโปรโมชั่นเด็ดๆไหม
ปัญหาคือเราไม่ได้เปิด
ปัญหาคือตรงนี้
ปัญ
ปัญหาคืออะไรนะปัญหา
เปิดไม่ได้
ปัญหาคือเราไม่ได้เปิด
คืออะไร
เราไม่ได้เปิด
เราไม่สามารถเปิดธุรกิจเพื่อทำโปรโมชั่นได้
หลักๆที่บอกว่าน่าจะเป็นความช่วยเหลือมากกว่า
งูกินหางมาก
ใช่
ความช่วยเหลือที่เราอยาก
ข้อเดียวที่
เราจะเตรียมพร้อมเพื่อแสงสว่างข้างหน้าฮะ
อืม
ว่าเราจะเดินต่อระหว่างนี้มัน
คือ
คือคืองั้นงั้นในเส้นทางระหว่างช่วงเนี้ยก่อนจะถึงตรงนั้นเนี่ย
หนทางมันยังกาวยาวไกลอยู่ ครับ
ยังไม่มี
ไม่มีแสงสว่าง
ยังไม่มี
ไม่มีครับไม่มี
ยังไม่มีแสงสว่างใน
ยังไม่มีครับ
ไฟส่องทางเลย
ขอหิ่งห้อยก็พออย่าไป
ก็ก็ตอนนี้ครับ
หิ่งห้อย
อย่าไปเอา
ตอนตอนนี้ที่ภูเก็ตก็พยายามทำภูเก็ตโมเดลขึ้นมาเพื่อจะเปิดน่านฟ้านานาชาติ
ถ้าสมมุติ นะ
เราก็เข้าไม่ถึง
ที่เขาเป้าหมายอยู่ประมาณตุลาอาจจะเป็นพวก charter flight
กันยาตุลาก็อีกสองแป๊บเดียว
บินตรงมา โมเดลก็คือบินตรงมาภูเก็ต
ใช่ใช่ อาจจะตุลาเนี่ยก็คืออันนี้ประ
หมายถึงว่าหมายถึงว่าจะมีการเปิดน่านฟ้าเฉพาะบาง
เฉพาะภูเก็ตฮะ
ภูเก็ตค่ะ
อ่าภูเก็ตเป็น
เออเฉพาะภูเก็ตกับบาง city บางเมืองอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ให้บินตรงมา
แต่เราก็เข้าไม่
อ่าฮะใช่
อันนี้เป็นอันนี้เป็นนโยบายนะคะที่จะแก้ปัญหาเรื่องการท่องเที่ยว
ถึง
ครับ
ก็คือมีความพยายามที่จะคิดวิธีว่าถ้าเกิดเมืองบางเมืองมีความปลอดภัย
ครับ
แล้วไม่มีคนป่วยเลยไม่มีพบเชื้อก็อาจจะเปิดการบินเมืองนี้ตรงมายังภูเก็ตเลย
ครับ
แล้วก็อนุญาตให้เที่ยวเฉพาะในภูเก็ตอย่างเดียวแล้วก็บินกลับไปที่เมืองเขาอันนี้อาจจะเป็นวิธีหนึ่งที่จะ save การการระบาดของโรคได้ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นเราก็ปิดแค่เมืองเมืองเดียวอะไรประมาณนี้นี่เป็นไอเดีย ตอนนี้เขามีความคืบหน้ายัง
ก็นี่เนี่ยฮะ ก็
ก็พยายามผลักดันดีกว่า
กำลังเร่งทำ paper นำเสนอทางภาครัฐอยู่ แล้วก็ประชุมร่วมระหว่างอะไรสบคอะไรเนี่ยเพื่อที่จะหามาตรการให้รัดกุมที่สุดตั้งแต่ตั้งแต่เข้ามาก้าวแรกเลยเงี้ย
อ๋อ อืม
จะทำวิธีไง
แต่นั่นหมายความว่าโรงแรมที่เข้าพักเนี่ย
แต่ว่า
จะต้องเป็น state quarantine ที่ผ่านเกณฑ์
เป็น
อืม
ใช่ก็คือ
อ่าผ่านเกณฑ์อันดับแรกก็คือใบอนุญาตผ่านเกณฑ์ที่สองก็คือเรื่องของเอ่อการมีหมอพยาบาลซึ่งตอนนี้ในภูเก็ตเองเนี่ย มีไม่กี่โรงที่สามารถผ่านขั้นตอนนี้ได้
ก็กลับมาที่ปัญหาเดิมเพราะเรื่องใบอนุญาตอีก
กลับมาที่แบบ มันไม่ใช่เป็นปัญหาหลักหรอกค่ะแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยความเป็นไปได้ที่จะมาถึงพวกเราเนี่ยมันเข้าไม่ถึงอยู่แล้ว
คือถ้าเป็น charter flight มันโอกาสมี เพราะ charter flight เขาไม่จำไม่จำเป็นต้องไปพักโรงแรมโรงแรมใดโรงแรมหนึ่งเขาอาจจะขาย
อีกอย่าง
charter flight ประมาณเอาเข้ามาประมาณสักช่วงธันวาหรือว่าพฤศจิกาธันวาตอนนี้ก็ต้องเริ่มขายแล้วก็มีแผนว่าต้องต้องมีโครงการที่จะเปิดแล้ว นี่ก็เลยถ้าเกิดทำช้ากว่านั้นก็คือภูเก็ตโมเดลก็จะช้า
ก็ไม่ทันอีก
ยาวไปไม่ทันอีกในช่วงหน้า high แล้วตอนนี้ก็ที่บอกว่าพวกเรา
พวกเรามีเวลามีมีเวลาแค่ไหนเนี่ย
ขอให้มี จริงๆ
พวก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 เรามีเวลาแค่ไหนไม่ใช่หมายถึงไม่ได้เวลานั้นหมายถึงเวลาของพี่ๆเนี่ย หมายถึงว่า
เวลาใกล้มอดแล้วตอนนี้เพราะว่าถ้าพูด
เรามีเว
ดับไป
ถึงระยะ
ลเรา
เยอะแล้วครับ
เวลาการเดินทางใช่ไหม
เรามี
สักสักสามเดือนเราจะแย่มากที่สุดไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยคำถามฉันอะ
คือตอนนี้เปลี่ยนอาชีพ
ทุกวันนี้มันก็สุดๆแล้วว่า
ผมว่าตอนนี้เปลี่ยนอาชีพแล้ว
เราลากมาเราไม่มีรายได้มา
จริงๆสี่ห้าเดือนนี้ไม่มีรายได้เลยนะฮะ
หกหกเดือน อ่า
ก็คือจะเหมือนกับแบตอะไฟก็ค่อยๆมอดไปเรื่อยๆ มันคงไม่อยู่ตลอด
เราไม่รู้ว่าไฟดวงไหนในโต๊ะเนี้ยจะมอด
แล้วที่บอกเรายังไม่รู้เลยเราไปเจอที่
เล
คือเราไม่ได้รับความช่วยเหลืออะไรสักอย่าง
ชาร์จเมื่อไหร่
เลวร้ายสุดมันจะล้างเหรอ
ร้างแน่นอนค่ะ
เอาอย่างนี้ครับ
ร้าง
ผมผมให้โมเดลอย่างนี้ว่า พอเราไปไม่รอดเกิดอะไรขึ้น เราไปไม่
อืม
อ่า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 
รอดหนึ่งนายทุนจะเข้ามาซื้อ
อืม
อ่าหนึ่งอันนี้ยังดีนายทุนคนไทย แต่สองถ้านายทุนคนไทยก็ไม่มีกำลังจะมาซื้อทั้งหมดเพราะราคาป่าตองไม่ได้น้อย มันจะเปลี่ยนมือไปเป็นของต่างชาติหรือเปล่าเพราะฉะนั้นต้องฝากภาครัฐว่าจะยอมให้ป่าตองภูเก็ตเป็นของ
ตัวนี้สำคัญฮะ
ส่วนหนึ่งนักธุรกิจจากประเทศอื่นๆมา แล้วก็เอาเงินโกยกลับเข้าไปประเทศ
ใช่
หรือจะ
ก็เป็นโอกาส
มีอะไรช่วยเหลือได้บ้างเนี่ยครับ
ของคนรวยอะเนาะในทุน
ไม่จริงๆก็มีคนร้องเรียนไปทางแบงก์ชาติอะที่ทราบมานะฮะว่าแบงก์ต่างชาติค่อนข้างที่จะมีปัญหาเรื่องนี้กัน
<laughs>
ไล่เขา เอ็น พี แอล ให้เร็ว
อืม
แล้วก็จะได้แบบเงื่อนไขเพราะตอนนี้คือเราทำอะไรไม่ได้เราผ่อนเงื่อนไขเราไม่สามารถที่ต่อรองเขาได้แล้ว อันนี้ก็เป็นผลเสียในระยะยาวว่าเราจะกลับมาแบบนี้คนไทยจะมีกำลัง ที่มาบริการนักท่องเที่ยวเต็มที่แบบเดิมหรือเปล่ายาก
ต้องต้องเรียนก่อนนะว่าพวกเราเจ้าของในร้อยห้าสิบเนี่ยเจ้าของเป็นคนไทยนะคะ
ฮะ ฮะยากมาก
ในสมาชิกของป่าตองที่เราเห็นกันอยู่เนี่ย
คือฟังทั้งหมดแล้วยังไม่เห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์เลยนะคะ
ไม่มี ไม่มี
<laughs> ก็คืออาจจะสรุปตรงนี้ก่อนก็คือว่าสิ่งที่พี่ๆเขาคุยก็คือถ้ามันมีการเข้าถึงการเยียวยาได้อย่างชัดเจนเนาะที่มันที่มันไม่ได้ถูกคุมไปด้วยกฎบางอย่างที่ที่ผู้เดือดร้อนอ่ะ
ครับ
อ่าถูกเข้าไม่ถึงดังนั้น
เข้าไม่ถึง
ต่อให้มันมีการมีแคมเปญอะไรเข้ามาหลายๆแคมเปญตอนนี้ก็จะยังมีกลุ่มบางกลุ่มที่เป็นถือว่ากลุ่มใหญ่พอสมควรเหมือนกันที่เข้าไม่ถึงความช่วยเหลือของรัฐนะคะในณปัจจุบันกับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการเข้าไม่ถึงเงินทุน แต่นี้เรื่องของการเข้าไม่ถึงเงินทุนมันมันก็จะ มันก็ต้องได้รับความช่วยเหลือแบบชัดเจนอะเพราะไม่อย่างนั้นมันจะมันก็พูดยากเพราะว่าธุรกิจมันก็มองไม่เห็น ปลายทางอ่าดังนั้นอันนี้เจนว่ามันเป็นเรื่องต้อง
ทางออก
ผู้ใหญ่ต้องคุยอ่ะต้องคุยจริงจังอ่ะว่ามันจะจบยังไงแต่ว่าที่แน่ๆตอนนี้ป่าตองมีปัญหาแล้ว มากๆจริงๆมากๆนี่หมายถึงว่ามันมันมากกว่าคำว่าเจ็บนะ
ครับผู้ป่วยในห้องไอ
นะพี่เนาะ
ซี ยู ฮะ ไอซี
อ่า
ยู นะ
คือเขา
ผู้ป่วย
ซีซียู
ผู้ป่วย
ไม่ใช่ ไอ ซี ยู นะ
ผู้ป่วยในห้อง
หัวใจ
ไอ ซี ยู แปลว่าใกล้ตายแล้ว <laughs> แปลให้
เพราะรอแต่น้ำเกลือ ว่าจะใครจะมาเติมน้ำเกลือให้เพื่อให้ต่ออายุพยาน
จะต้อง
คือเราไม่ได้คาดหวังว่ารัฐจะจะต้องช่วยเรามาก
ก็
แต่ให้มองเห็นว่าเรามีความแตกต่างจากหลาย ๆ ที่ เรามีจุดบริบทที่ต่างจากชาวบ้านเขา
การแก้ปัญหาก็ต้อง
อ่าการแก้ต้องให้ถูกจุดแบบนี้ใช่
ชัดเจนอ่า อยากให้การแก้ปัญหาได้ตรงจุดหรือว่าตรงปัญหานะคะเราจะเฝ้าปัญหาของป่าตองต่อไปค่ะแล้วก็คงมันคงไม่ไม่จบง่ายแล้วมันก็คงไม่ดีขึ้นง่ายแต่ว่าเชื่อว่าทุกปัญหามันก็คงมีทางออกนะคะแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะมีเดินดู นี่เรายังเดินไม่ถึงชายหาดเลย
ยังครับ
ชายหาดมืดไหมคะ
มืด
มืด
น่า
วันวัน
ฮะ
จะเงียบเลยล่ะอ๋อวันนี้มีอีเวนต์
นี้วันนี้อาจจะไม่เห็นภาพ
อ๋อ
ถ้าอยู่อีกวันหนึ่งจะเจอของจริง
ใช่
วันนี้คลึกครื้นค่ะ
ความคำว่าเงียบเนี่ยมันเงียบแค่ไหนอะ
เที่ยงคืนขี่จักรยานได้ยินเสียงคลื่นซึ่งไม่เคยเกิดขึ้น
เอา ไม่เอาปูเสือตำส้มตำอ่ะถนนบางลา ที่ยังทำมาแล้วค่ะ ถ้าไม่มีคนอ่ะ
อะไรนะ
อืม
ขับรถอยู่คนเดียว
ใช่ขับรถอยู่คนเดียว
ถนน
ทั้ง
ทั้ง
ไม่มี
ถนน
เส้น
รถ
นะนะ
ใช่ครับ
ถนนไม่มีใครขับของผ่าน
ใช่ทั้งถนนไม่มี
ไม่มีแสงไฟรถ
นะ
น่ากลัวมาก
เที่ยงคืนพี่ขี่จักรยานกลับบ้าน
น่ากลัวจริง
เสียงคลื่นนี่มาได้ยินชัดมาก ชัดมากนะ อยู่ถนนคลื่นอยู่โน่น
ห่างร่วมร้อยสองร้อยสองร้อยเมตรนะฮะ
ใช่
ก็จะเห็นที่เห็น
ก็เดี๋ยวน่าจะเห็น
แต่วันนี้อาจจะสว่างเพราะว่ามันมีมี
แต่แต่วันนี้วันนี้สว่างวันนี้มีพลุค่ะ วันนี้มีพลุ
มีอีเวนต์
อืม
หมายความว่าพลุที่ที่พยายามสร้างอ่า
ก็คงเฉพาะบางลาอย่างเดียวโซนอื่นก็มืดฮะโซนอื่นมืด
เฉพาะบางลา
มีเฉพาะบางลาที่สว่าง
โซนอื่นมืดฮะ
เราไปดูพลุกัน
ไปไปวันนี้ถนนเนี่ยซอยแสนสบาย
โอเค
นี่อย่างนี้ปกติผมไม่เปิดไฟขนาดนี้ฮะ
เที่ยงคืน
ปกติจะ
ถ้าไม่เปิดไฟเนี่ย ดูข้างหลังมืดหมดเลยนะฮะ ข้างหลังมันมืดหมด
เป็นไงล่ะ
เนี่ยถ้าแค่กดปิดไฟก็จะเห็นแล้ว
คือคือยังจะต้องยิ้มไว้นะ เพราะว่าในในปัญหาทุกปัญหาแหละ ทำใจให้ให้ก่อน อย่าเพิ่งใจอย่าเพิ่งท้อนะ เราก็ต้อง ต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งก่อน อันนี้เป็นกำลังใจให้จริง ๆนะคะที่มาเนี่ยก็จริง
มา
ๆ ก็อยากจะมามามาเยี่ยมมาดูปัญหา แล้วก็จะสะท้อนปัญหาจากป่าตอง ให้ให้ให้เป็นให้รับรู้ไปในวงกว้างให้ได้นะคะ อันนี้แล้วก็ ไม่ว่ามันจะมีทางแก้ยังไง เดี๋ยวก็ลองติดตามกันเกาะเกาะกันไปเรื่อยๆแล้วกันว่ามันมันจะไปได้ดีขึ้นไม่ดีขึ้นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอให้เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ช่วยไปเดินบางลานะคะ
ไปเยี่ยมผู้ เหมือนมาเยี่ยมผู้ป่วยไงไม่รู้
แม่ค้า
ไปเยี่ยมผู้ป่วย
ไม่ไม่อันนั้นคือแม่ค้าที่ขายของนี่ไม่ใช่แม่ค้าอาชีพนะคะเจ้าของธุรกิจบาร์นะคะ
โอ้ย
มาขายข้าว
แอนเป็นหนึ่งในนั้นที่
มาขาย
ขายใช่ครับ
ไปขายเนี่ยเราสองคน
อันนี้ก็
มาช่วยมัน
ค่ะ
เดี๋ยวลอง
อืม
ก็เหมือน
ไปดู
เหมือนมาเปิดแสงสว่าง
มามา มาทำกันเอง
คือ
แล้วเราได้รับพลังบางอย่างด้วย
มูลนิธิเขามาช่วยเพราะว่ามาเปิด
อืม
มูลนิธิคือ
มือที่ป่าตองครับ
อ่า
มีมูลนิธิพัฒนาป่าตองค่ะ
มูลนิธิป่าตองอ่าป่าตองค่ะมาช่วย
มีคุณปราบกี่สิ้นเป็น
ฟังแล้วยากมากเลยอ่ะ
โจทย์ยากค่ะ
ฟังแล้วไม่เออ ฟังแล้วแบบ คือบางทีเวลาจะไปฟังปัญหาจะจะคิดอะไรออกว่าเออจะต้องไปคุยกับคนนั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ตรงนี้จะรู้สึก
ถึงได้บอกไง
แล้วเราบอกไม่
มันแก้
คะว่า
ถูกอะ
ยังไงจะ
คุณ
เนาะ
ไม่รู้มัน
จันคะ
เห็นด้วยตา
จะแก้ยังไง
ถึงได้บอกไงว่า เริ่มต้นเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่าเราต่างจากที่อื่นจริงๆ ต้องยอมรับก่อนนะ ว่าเราเนี่ยไม่สามารถรับลูกค้าคนไทยได้ เราไม่มีจุดขายที่เหมาะสมกับกับตอนนี้
กับคนไทย
กับความต้องการตอนนี้เลย เพราะฉะนั้นก็คือ ถ้าเข้าใจตรงเนี้ย
ปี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 หนึ่งสิบสิบสี่ล้าน
สิบสี่ล้านคนไทย
ใช่ค่ะ
ปีหนึ่งอะ
สี่ คนไทยสี่ใช่ครับ
แล้ว
คือไฟล์นี่เยอะมากครับ
แล้วมันหายไปขนาดนั้นแล้วเราจะ
คุณปัดพูดเห็นภาพ
แล้วดี
ไม่แล้วไม่แล้ว
พูดแบบ
demand นะพี่
เราจะเติมคนเข้าไปได้ยังไงอะเออ
เนี่ยพี่นึกออกไหม demand อยู่อยู่ครบแต่
ไม่แล้วเราจะเติม
supply อยู่ครบแต่
เอาคนมาจากไหนอะมาใส่เท่านี้
demand มาเหลือ เค้กเหลือไม่ถึงหนึ่งส่วนสี่ของก้อนอ่ะแต่ว่าคนกินเค้กอยู่เท่าเดิม
มีเพจในภูเก็ตอยู่เพจหนึ่งที่จะเป็นเพจโบกมือลา
มันยังไงก็ไม่รอดมัน
ไปแล้วนะภูเก็ต
ไปเรื่อยๆมีคนออกไปเรื่อยๆเลิกไปเรื่อย
เออทุกวันเราจะเจอ มีการบอกลาในเพจ ในเพจเสียงภูเก็ตโน่นนี่นั่น ไปแล้วนะ ทนถึงที่สุดแล้วนะ เราเราอยู่ในป่าตองเราก็จะเห็นรถหกล้อบ้างปิกอัพมั่งอะไรมั่งขนที่นงที่นอนถังแก๊สเอยอะไรเอยไป เพราะฉะนั้นก็คือจุดนี้มันมันมันทำให้พวกเราเศร้าโบกโบกมือลาทุกวัน
โบกลาภูเก็ต
คนข้างบ้านเราไป จากที่เคยมีบ้านเช่าสิบห้องก็เหลืออยู่ห้องเดียว ทุกคนจะขนของออกจากป่าตองออกจากภูเก็ตโบกมือลาสะพานสารสินจนทำให้คนที่อยู่ในนี้ก็หดหู่
พี่แอนพูดเหมือนจะร้องไห้แล้วเนี่ย
ๆ
จริงจริงๆป่าตอง
แอนไม่ได้ดราม่าแต่มันคือเรื่องจริงที่มันสะท้อน
ป่าตองคนนอกเยอะนะฮะ
แล้ว
คนคนนอกมาคนต่างจังหวัดมาอาศัยมาทำธุรกิจเยอะ
ใช่ เรามีเรามีอย่างน้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นคนต่างถิ่นเอางี้ดีกว่าที่นั่งกันอยู่ตรงนี้
เนี่ยที่มันหลุดที่มันเงียบเพราะว่าคนนอกที่เขาย้ายกลับถิ่นฐาน
มีแอนกับปัดเท่านั้น ที่เป็นคนภูเก็ตแท้
อืม
ย้ายกลับถิ่นฐาน
ๆที่อื่นก็คือคนต่างจังหวัดหมดเลย มันมันมัน มันเจ็บเข้าไปข้างในไงคะ
สิ่งหนึ่งที่เพจพี่ทำได้แน่ๆคือคนต้องบอกว่าคนไทยลืมภาพของว่าป่าตองภูเก็ตแพงป่าตองแพงให้ลืมไปช่วยลืมไปก่อน
แล้วที่หนักก็
ตอนนี้มันไม่ได้อย่างนั้นแล้ว
แอนเจอว่านักข่าวหลายคนเนี่ย
<laughs> คนไทยยังคิดเหมือนเดิมอยู่
น่าจะถูกกว่าที่อื่น
เจอนักข่าวหลาย
เพราะแล้ว
ถูกมาก
คนบอกว่า
แล้ว
เลยอ่ะพี่
แล้วคนไทยมาแล้วเราจะรอดเหรอ
ก็อย่างน้อยก็ ก็
ก็ให้มันดี
ก็มีบ้างอะครับพี่
ให้มีคนเดินมั่งอย่าให้เรา เหงาหงอยเศร้า มันมันมันบอกไม่ถูกอ่ะ
มันมันไม่มันไม่กำไรหรอกครับแต่เราเราจะได้เลือดเรา
มันไม่ใช่
อย่างน้อยก็
ไม่ออกเยอะเลือด
อ่า
ต่อ
เราได้ออกน้อยลง
อย่างน้อยๆให้มีคนเดิน
จากออกจากเส้นเลือดใหญ่ออกเป็นเส้นเลือดฝอยบ้าง
เมื่อกี้อย่างอย่างที่แอนเล่าไงว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเรามีชีวิตขึ้นมา เราฟูขึ้นมา
อืม
จากการแค่เห็นคนนะ
อืมอืม
ยังไม่ได้เห็นเงินนะ
อืม
วันนี้กำลังใจจากคนไทยเนี่ยมันมาต่อมันมาต่อชีวิตเราในส่วนของความรู้สึกก่อน
อืม
แล้วหลังจากนั้นเราค่อยมาปรับ ทุกคนกำลังปรับเรื่องของราคาทุกคนกำลังปรับเรื่องของความไม่แพงซึ่งในความเป็นจริงต้องเรียนก่อนว่าโดยปกติเนี่ยฤดูกาลนี้คือ low season
อืม
เป็นฤดูกาลที่ห้องพักทุกห้องพักทุกโรงแรม
ลงเลยนะ
หั่นราคาต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว ซึ่งเป็นราคาที่ไม่แพงอยู่แล้วร้านอาหารเรามีให้เลือกมากมาย
อืม
ตั้งแต่ราคาสตรีทฟู้ดยัน หกดาว เพราะฉะนั้นก็คือภูเก็ตมีความหลากหลายในส่วนของราคามากอยากจะนำเสนอข้อนี้อยากจะบอกคนไทยทุกคนว่าเรามีความหลากหลาย ความแพงมีไหมมีแน่ แต่นั่นคือความหรูบวกมา แต่ในความหลากหลายเราสามารถหาซื้อของกินได้ในราคาคนไทยเหมือนที่กรุงเทพเหมือนซอยนานาซอยข้าวสารที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวต่างชาติเหมือนกัน
ซึ่งซึ่งจริงๆอันเรื่องอย่างเงี้ยมัน คือมันต้องใช้ข้อมูลเข้าไปสู้อะเนาะเวลาเวลามันเกิดความเข้าใจกันแบบเนี้ยอย่างอย่างถ้าเกิดว่าถ้าจันช่วยได้ ก็คือถ้าเกิดสมมติว่ามันจันถึงเมื่อกี้จันถึงพูดเรื่องโปรโมชั่นไง
ใช่ใช่
เรามีอะไรที่จะมาบอก
มันไม่มีเปิด <laughs> มันเลย
อันเนี้ยเออเนี่ยแต่ก็เลย
มันไม่สามารถมี
เหตุผลเดียวก็คือว่า
ก็เลยถามว่า
มีตัวไป
อย่างเงี้ย มันมันก็บอกเอ้ยพอมาบอกว่าภูเก็ตไม่แพงมันก็จะมีแค่ส่วนน้อยๆเท่านั้นที่เปิดได้
ใช่
เพราะการเปิดของเราคือต้นทุน อย่างที่พี่พี่ชินพูดไปก็คือเราพยายามรักษาสำรองไฟเราไว้
คือ
เพราะเมื่อวันที่เปิดเนี่ยเราต้องพร้อมที่จะให้บริการนะคะ
ใช่
เราต้องพร้อมอ้าแขนรับนักท่องเที่ยว
ก็นี่ยังมียังมีค่าใช้จ่ายไม่ใช่ว่าปิดไม่มีมีค่าใช้จ่ายนะยังมี
ปิดไม่มีค่าใช้จ่าย
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่
อยู่ฮะ ยังมีต้องมีคนดูแลต้องมีคนเฝ้าคนอะไร
ห้า ห้าเดือนแล้วยังยังไม่ไปลองลิฟต์ลองอะไรเลย
พี่ชินว่าสองปีไหม
ก็จริงๆภาพรวมมันประมาณสองปีอะได้บอกว่า
ยังไม่เคยห้าหกเดือนแล้วยังไม่เคยลองลิฟต์เลยสงสัยสนิมกินหมดแล้วมั้ง
สำคัญที่สุดก็คือ ผ่อนปลน เรื่องภาระ ภาระเงินกู้แล้วก็มีกองทุนเข้ามาช่วยเสริม
ความเป็นจริง วันนี้แอนมีโอกาส
เพื่อ
เหรอคะ
คุยกับเจ้าของโรงแรมที่ที่มีใบอนุญาต
ประคองให้อยู่
เออเอาจะให้เขาไป
เป็นเจ้าของโรงแรมที่เปิดวิงได้
เนี่ย
เป็นเพื่อนสนิทกัน
เอา
เขาเองในวันที่ไม่มีกลุ่มกรุ๊ปใหญ่ๆเข้ามา
จะปิดแล้ว
มีวันละห้องสองห้อง
เหรอคะ
กรุ๊ปที่เข้ามาก็คือช่วง weekend เท่านั้น
อันนี้ไม่ คือเรา ซักเบเกอร์เลย
อืม
แต่ถ้าวันถัดมาเนี่ย
หมดเลย
ห้าห้องเนี่ยสูงสุดละ
มันธรรมดา
นั่นเท่ากับว่าเขาก็ต้องแบก จากเคยมีพนักงานสามร้อย ก็ต้องจับฉลากให้ออก จับโน่นนี่นั่นให้ออกไปจ่ายค่าให้ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยหลักเป็นสิบล้าน
มันไม่คือของคนนี้ปิดสนิทเลย
นั่นสำหรับ
สนิทเลย
ผู้ประกอบการรายใหญ่นะคะ
ตู้ปลาก็เนี่ย
ซึ่งเขาเองก็เจ็บปวดเหมือนกัน ไม่ใช่แค่เราที่เจ็บปวด คือเราไม่ได้มองแค่ตัวเองอะ
ทำแพ็ค ทำแพ็กเกจทัวร์ไม่ได้นะ
คืออย่างของผมอะผมมีใบอนุญาตโฮมสเตย์ก็ต้องขอบคุณสมาคมนี่แหละแล้วก็คือมีผู้เชี่ยวชาญเราจะมีผู้เชี่ยวชาญสถาปนิกเนี่ยครับอย่างเงี้ยเขาจะคอยบอกว่าทำอย่างไรให้ได้ใบอนุญาตผมถึงบอกว่าเราเป็นโรงแรมที่พยายาม
ค่ะ ส่งอะไรนะคะ
อืม
ที่จะได้ใบอนุญาตพอผมได้มาปุ๊บเนี่ย
ส่งไก่
ผมก็จะร่วมเราเที่ยวด้วยกันได้มันก็ยังช่วยได้บ้างสัก
ไก่ ไก่อะไรคะ
weekend หนึ่งมาหนึ่งคนสองคนผมมีสี่ห้องอะ
เอาเขาส่งมาแล้วเขาเขาเขา
ผมมาหนึ่งคนสองคนผมก็โอเคแล้ว
เห็นไหม
สี่ได้แล้ว
อะนึกออกไหม
ถึงได้บอกไงว่านับเดือนแล้วได้ได้เงินแค่สองพัน
ใช่ครับ มันก็เหมือนได้ค่าน้ำค่าไฟก็ต่อ่ต่อ
ใช
เพราะราคาห้องเราไม่ได้แพงไงคะ
อายุ
จริงๆถ้าวางแผน
ค่ะ
อ่าก่อนมาเดินทางได้ของถูกแน่นอนภูเก็ตณปัจจุบันนะ
แต่เก้าสี่แปดแปดห้าเก้า
ถูกกว่าที่อื่นนะครับไป เพราะเรียนลดจน
ก็อยากชวนคนมาเที่ยวภูเก็ตแบบ
ต่ำทุนแล้วฮะ
ใช่ค่ะเขามาส่งตั้งแต่วันที่สิบสี่แล้ว
ทำเป็นทัวร์มาลงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
ครับ
นะคะ
มันก็น่าแต่เขาก็ทำกันอยู่แล้วไหม
อ่า
แล้ว
อันนี้
ไม่รู้
ก็ทำแหละ
ถ้าแอนจะพูดถึงอีกข้อหนึ่งนะ
เขาทำกันอยู่แล้วไหมแล้วคุณไม่มาเหรอ
ก็ก็ทำแหละครับแต่ว่านั่นแหละอย่างที่ผมบอกว่าอย่างอย่างเราโรงแรมขนาดเล็กมันร่วมแคมเปญไม่ได้อีกแล้วร่วมแล้วโรงแรมขนาดใหญ่อะเขาก็เดือดร้อนอะผมว่าเขาเดือดร้อนมากกว่าเราอะเขาก็ดำเขาจะเหลือ
อืม
ดำแล้วราคาก็เลยมาชนกัน
ห้าร้อยบาท ห้าหกร้อยคันเนี้ย
ทีนี้ บรรยากาศมันมันเมื่อคนมาเที่ยวโรงแรมใหญ่เปิดนะ คนไทยมาเที่ยว แต่บรรยากาศรอบข้างเหมือนคุณจันอยู่ตอนนี้หันไปสิคะข้างหลังมืดอ่ะ
เราเที่ยวธรรมชาติ